แต่สำหรับคนนี้สิดีเจบุ๊กโกะนะคะ อันนี้กักจริงอะไรจริงนะคุณผู้ชมขาแต่ว่าทีนี้เนี่ยมันก็มีประเด็นดราม่านะคะว่าเอ๊ะคุณบุ๊กโกะเนี่ยเป็น1ใน3นะที่ออกมาพูดถึงเรื่องของคนที่ไม่รับผิดชอบต่อสังคมนะคะ
ค่ะ อ่า
ทีนี้คนก็เลยเพ่งเล็งไปว่าเอ๊ะกรณีนี้เนี่ยคุณบุ๊กโกะได้กล่าวถึงพี่ณวัฒน์หรือเปล่า
อ่า
คุณมดดำก็เป็นสื่อกลางเคลียร์ใจให้นะคะมาดูกันว่าคุณบุ๊กโกะเนี่ยหมายถึงพี่ณวัฒน์จริงหรือไม่นะคะดีเจบุ๊กโกะนะคะฝากขอโทษเลยสำหรับคุณณวัฒน์อิสรไกรศีลนะคะยังไม่ได้ด่านะ
อืม
แต่เธอแค่รู้สึกว่าอุยตาย14 วันกับการกักตัวช็อกมากเลืยเพราะว่าจะไม่ได้ทำอะไรเลยไม่เหลืออะไรเลยบอกว่าโพสต์นั้นเนี่ยโพสต์ไปด้วยอารมณ์โมโหหลังรู้ว่าตัวเองต้องกักตัว
อ ม ค่ะ
นะคะเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนนะที่พิธีกรดังอย่างคุณณวัฒน์อิสรไกรศีลนะคะได้ออกมาแท็กหา3พิธีกรดาราดังนะคะนั่นก็มีดีเจบุ๊กโกะอยู่ในนั้นด้วยแล้วก็มีคุณ
ตุกกี้
แท็กภรัณยูเนาะแล้วคุณตุ๊กกี้3 คนนี้เนี่ยแล้วพี่ณวัฒน์เนี่ยเขาก็เลยไปเม้นถามพี่แท็กไงว่าใช่หมายถึงพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
จ้ะ ค่ะ อืม
ทีนี้เนี่ยคุณบุ๊กโกะก็เลยบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาต้องกักตัวถึงกับร้องไห้เลยนะเรื่องราวตอนอัดรายการตกมันบันเทิงเนี่ยบุ๊กโกะเนี่ยเขาแค่เดินสวนกับพี่ณวัฒน์เพราะว่าตอนรายการเนี่ยถ้าเป็นช่วงโฆษณาสินค้าเนี่ยซึ่งมดดำก็ได้ถามบุ๊กโกะด้วยว่า
จ้ะ
แล้วไปด่าพี่ณวัฒน์หรือเปล่าบุ๊กโกะบอกว่าไม่ได้ด่า ฝากขอโทษพี่ณวัฒน์แทนบุ๊กโกะด้วยเพราะฉันเนี่ยคุยกับนางตลอดนี่
อืม
บุ๊กโกะบอกว่าหนูไม่ได้เสียเขาแต่หนูช็อกเพราะว่ามีคนอ่ะมาว่าพี่ณวัฒน์หนูรู้ มีคนมาว่าพี่ณวัฒน์เนี่ยหนูรู้เรื่องหรือเปล่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ว่าเขาแค่รู้สึกว่าตกใจแล้วก็ช็อกแล้วก็โกรธนี่นะคะอยู่ดีๆเนี่ยจะต้องมาหยุดทำงานทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยตื่นเช้ามาทำงานตั้งแต่7
อืม
โมงรายการสุดท้ายก็เที่ยงคืน
ค่ะ
นับปุ๊บ5 4ภาพตัดเลยกักตัว14 วันงานทุกอย่างหายหมดเลยเธอก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นนะ
อืม
ไม่ทันตั้งตัว
ช็อกแหละ
ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ไปใกล้ชิดอะไรกับคุณณวัฒน์ด้วยนะแค่เดินสวนแล้วก็ต้องโดนกักตัวซึ่งเขาเป็นคนระวังตัวมากนะพอได้ยินคนอื่นมาพูดนางก็เลย ลงแต่ไม่ได้หมายถึงใครลงด้วยอารมณ์ของนางเองนี่ด้านดีเจดาด้าก็เผยเพิ่มเติมนะว่าบุ๊กโกะเนี่ย
อืม ค่ะ
โพสต์ลงไปด้วยอารมณ์โมโหเพราะว่าต้องพาที่บ้านไปตรวจด้วยไม่ได้อยู่คนเดียวไง
อืม
ยังมีแม่มีน้องสาวอะไรอย่างนี้เนี่ยแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยบุ๊กโกะก็บอกว่าฝากขอโทษพี่ณวัฒน์มาด้วยละกัน
อืม
ส่วนคุณแท็กพระรันยูนะคะบอกว่าไม่ได้เจอมา20 กว่าวันไม่รู้ไปเสพข้อมูลมาจากไหนอารมณ์ขึ้นแบบนี้ส่วนกรณีการถอดหน้ากากหรือว่าถอดแมสเนี่ยยอมรับว่าถอดจริงในบางจังหวะเพื่อต้องการเพิ่มอากาศให้กับร่างกาย
จ้ะ อื ม
เปิดแล้วก็ปิดหายใจเอาจริงๆตัวเองก็มีผลตรวจทุกสัปดาห์ไม่ติดคนที่เสี่ยงคือตัวเองเพราะคนในห้องแยก ห้องเยอะมากนะไม่รู้ว่าไปตรวจโควิดหรือยังนี่อันนี้เป็นเรื่องราวที่ทางคุณบุ๊กโกะออกมาเคลียร์แล้วทางคุณแท็กพระรันยูออกมาเคลียร์แล้ว
เยอะอืม อืม อืม อืม
แต่ตอนนี้พี่ณวัฒน์เขาก็ลงปอดใช่ไหม
ค่ะ
เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหายใจไม่สะดวกก็ต้องนอนแบบนอนคว่ำ เพื่อให้ร่างกายหายใจได้ดีขึ้น
ส่งกำลังใจด้วยนะเพราะว่าแบบภาวะเรื่องของเรื่องข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะทำภาวะความเครียดอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยตอนนี้นะคะก็เป็นความกังวลแหละเพราะฉะนั้นเราต้อง
ใช่ ค่ะ
save ตัวเองดีๆแล้วก็ตั้งการ์ดให้สูงที่สุดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ